ส่วนหนึ่งก็กลับไปแล้ว ส่วนหนึ่งก็ดูอยู่ที่บ้าน เราจำเป็นต้องมา และเราจำเป็นต้องมาจัดงานที่นี่ตลอด นะ เราสามารถที่จะสร้างสดมอนุสรณ์ แล้วก็ขณะนี้เราต้องขอบคุณ เขตกทมและก็กรมทางหลวง ซึ่งมีลานเล็กๆเราจะให้ชื่อว่าลานนวมทองไพรวัลย์ที่นี่ เพื่อที่เราจะสามารถมาจัดกิจกรรม นะในจำนวนคนที่เหมาะสมและไม่รบกวน นะประชาชนข้างนอก แม้อาจจะมีเสียงก็ไม่เป็นไร แต่หมายความว่า ลุงจะได้ไม่เหงา นะฮะลุงจะได้ไม่เหงา ถามว่า ทำไม ลุงนวมทองเป็นสามัญชนคนเดียว เป็นคนคนเดียว แต่เราจำเป็นที่จะต้องจัดงานรำลึก และคารวะหรือคารวาลัยต่อลุงนวมทองไพรวัลย์ เพราะนี่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ลุงเป็นสามัญชนคนธรรมดา ไม่ได้ร่ำเรียนสูง แต่ลุงรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด ขณะที่คนจบปริญญาเอก เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย ยังไปตาม นะคนคนอื่นๆแล้วไม่รู้ว่าอะไรคือถูกคือผิดเลย รู้ว่าถูกผิดคืออะไร ถูกผิดก็คือ ความขัดแย้งหลักระหว่างประชาชนผู้ถูกปกครองกับผู้ปกครองตัวจริง รัฐไทย อยู่ภายใต้การครอบงำอำนาจรัฐประหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมาจนถึงบัดนี้ ผลพวงการทำรัฐประหาร ตั้งแต่ สองสี่เก้าศูนย์ ปรากฏในรัฐธรรมนูญ ฉบับต่อมาจนถึงบัดนี้ ในหมวดหนึ่งหมวดสอง เปลี่ยนไปจากเดิม และที่ชัดๆเลยก็คือ เราจะเห็นว่า มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งเป็นผลพวง การทำรัฐประหารเมื่อ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ยังดำรงอยู่ดัง คัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งแก้ไขไม่ได้ แปลว่าอะไร แปลว่าคนปัจจุบันและชนชั้นนำและรัฐบาล ยังตกอยู่ภายใต้การครอบงำ และยินดี กับการทำรัฐประหาร สองพันห้า ร้อยสิบเก้า ดังนั้น ผลพวงอันนั้นมันจึงมาจนถึงบัดนี้ เราได้ผ่านร้อนผ่านหนาว คนได้ตาย มีซากศพมายาวนาน จนกระทั่งลุงนวมทองได้มาจุดประกายในการที่มีการทำรัฐประหารในสองทศวรรษหลัง ซึ่งเป็นทศวรรษหลังสงครามเย็น ทศวรรษหลังสงครามเย็น ผู้คนสับสน ว่าใครคือผู้ปกครอง ใครคืออำนาจรัฐจริง จริงๆมันมีทั้งอำนาจรัฐซ้อนรัฐและรัฐครอบรัฐ มีทั้งสองอย่าง รัฐซ้อนรัฐ รัฐครอบรัฐ แล้วใครมีอำนาจรัฐจริง เรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องที่ชัดเจน ลุงนวมทองไม่ ไม่เดินผิดทางเลย ภายในเวลาไม่ถึงสองอาทิตย์ทำการต่อต้านรัฐประหารด้วยตัวเองก็คือขับแท็กซี่ชนรถถัง แต่ว่า เพียงแต่บาดเจ็บหนัก และในขณะนั้นกลุ่มสมาพันธ์ประชาธิปไตยมีคุณหมอสันคูประทีปคุณหมอเหวงนะรวมทั้งตัวดิฉันเองก็ได้ ไปเยี่ยมและไปดูแลกันตั้งแต่ตอนนั้น เรายังไม่มีคนเสื้อแดง เพราะนั้นลุงนี่มาก่อนการ มาก่อนปัญญาชน มาก่อนคนเสื้อแดง ก็คือจิตวิญญาณในการต่อต้านรัฐประหาร ดังนั้นเรามาเพื่อเชิดชูอุดมการณ์และให้รู้ว่า คนเนี่ยที่เขาต่อสู้ เขาไม่ได้ต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ตัวเขา นะเขาเลือกเกิดไม่ได้ แต่เขาเลือกตายได้ อย่างวีรบุรุษ เขาคนคนเดียว เขาทำได้แค่นี้ แต่เขาไม่ต้องการให้นายทหารไทยเหยียดหยามเขา และไม่ต้องการให้ประชาชนไทย เหยียดหยามแบบที่ทุกวันนี้ยังมีอยู่เลย ปัจจุบันนี้ยังมีอยู่เลยว่ามันไม่มีคนรักประชาธิปไตยจริงหรอก นะทำให้ ประชาชนผู้รักประชาธิปไตย โดยเฉพาะคนเสื้อแดงมีการแตกแยก แต่ว่าลุงนวมทองคือตัวอย่างที่พิสูจน์ให้เห็นว่า ผู้ที่ทำทุกอย่าง เพื่อประเทศ เพื่อศักดิ์ศรี ว่าคนไทยนั้นหยามไม่ได้ และคนไทยเนี่ยในระบอบประชาธิปไตยอำนาจต้องเป็นของประชาชนใครจะมาปล้นไม่ได้ นี่คือลุงนวมทองไพรวัลย์ปรบมือให้ลุงนวมทองหน่อยนะคะ และต่อไปเราจะไม่ให้เหงาเราก็จะมากันบ่อยๆเพราะลานนี้จะเป็นลานนวมทองไพรวัลย์ ดังนั้น สิ่งที่เราอยากจะฝากเอาไว้ก็คือว่า ปัจจุบันนี้ เรายังเป็นการต่อสู้กันอยู่ ระหว่างฝ่ายต่อต้าน เผด็จการต่อต้านรัฐประหาร กับฝ่ายที่ไม่ต้องการคืนอำนาจให้กับประชาชน มันยังเป็นขั้วที่ต่อสู้กันอย่างถึงพริกถึงขิง ไม่มีการสลายขั้ว ข้ามก็ข้าม แต่ไม่มีการสลาย เพราะขั้วมันยังดำรงอยู่และต่อสู้อย่างถึงพริกถึงขิง พัฒนาการมีทั้งสองซีก ทั้งซีกที่ เป็นเผด็จการ และซีกที่ถูกจัดการด้วยเผด็จการ เรามาถึงยุคใหม่ที่เยาวชน ถูกจัดการอาจจะไม่ได้ถูกยิงตายเหมือนคนเสื้อแดง อาจจะไม่ได้ถูกซ้อนกันตายแบบคนตากใบ แต่ว่าเครื่องมือที่สำคัญก็คือความยุติธรรม และเขาต้องถูกจับกุมคุมขัง นะอย่างไร้ความปราณี นี่คือการต่อสู้ที่เป็นจริงที่ดำรงอยู่ ที่แสดงว่า นับจากการทำรัฐประหาร สองห้าสี่เก้า มาจนถึงบัดนี้ อำนาจของการทำรัฐประหารยังดำรงอยู่ แน่นอน เรามีวิกฤตเศรษฐกิจ เรามีวิกฤตสังคม เรามีวิกฤตสังคมที่ไม่น่าเชื่อ คนหลอกกันทั้งประเทศ ยังหลอกกันได้ หลอกกันไปหมดจนไม่รู้ว่าใครจะเชื่อใคร วิกฤตเศรษฐกิจก็เป็นหนี้กันหนักทั่วประเทศ แต่สำคัญกว่าวิกฤตเศรษฐกิจและวิกฤตสังคมคือวิกฤตการเมือง เพราะนี่คือบ่อเกิดของวิกฤตเศรษฐกิจและสังคม และประชาชนไทยรู้ ดังนั้นอุดมการณ์ในการต่อต้านรัฐประหาร และยืนหยัดว่า อำนาจอธิปไตย ในระบอบประชาธิปไตยต้องเป็นของประชาชน เป็นเรื่องที่เราต้องยืนยัน และเราถึงต้องมาจัดงานที่นี่ แน่นอนนี่มันไม่ใช่เรื่องของพลพรรค ไม่เกี่ยวกับพรรคไหน แต่มันเป็นเรื่องของประชาชน โดยจิตวิญญาณในการต่อต้านรัฐประหารโดยแท้ และนี่คือศักดิ์ศรีประชาชนไทย ที่เราอยากจะฝากไปยังคนรุ่นหลัง เพราะคนรุ่นดิฉัน คุณหมอสัน คุณหมอเหวง ครูประทีป นี่เป็นคนรุ่นเก่า อย่างดิฉันก็ผ่านมา ห้าสิบเอ็ด ปี ห้าสิบเอ็ด ปีเนี่ยเป็นสายทานของการต่อสู้ มีคนตายคนเจ็บ คนถูกจับกุมคุมขังอยู่เป็นจำนวนมาก เราไม่อาจจะหนีไปจากสายทานของการต่อสู้นี้ได้ เพราะเรามีอุดมการณ์ร่วมกัน แบบเดียวกับลุงนวมทองไพรวัลย์ จึงขอฝาก ให้เป็นภารกิจของคนรุ่นใหม่ เมื่อใด ที่สับสน ให้ถามก่อนว่า สิ่งนั้นเนี่ยที่เรากำลังจะเดินไปนั้นเนี่ย เราทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว ทำเพื่ออำนาจของพรรคพวก หรือทำเพื่อประเทศชาติประชาชน ลองถามตัวเองจริง แล้วก็ ไม่ต้องหลอกตัวเอง นะ ถ้าหนทางนั้นเป็นหนทางเหมือนกับที่อดีต นักต่อสู้ได้ผ่านมายกตัวอย่างเช่นลุงนวมทองไพรวัลย์ เราจำเป็นต้องเดินต่อไป แต่คนที่เดินมากับเรา บางคนก็อาจจะออกนอกทาง บางคนก็อาจจะหยุดระหว่างทาง ไม่เป็นไร เราก็มีคนใหม่ๆที่เข้ามาร่วมทาง แต่ถนนสายนี้ยุทธศาสตร์ก็คืออำนาจอธิปไตยต้องเป็นของประชาชนเท่านั้นร่วมกันทุกฝ่ายทุกกลุ่ม ดังนั้นการต่อสู้ต้องมียุทธศาสตร์มิฉะนั้นจะล้มเหลวเหมือน สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก ให้คนปล้นอำนาจไป ยุทธศาสตร์เป้าหมายก็คืออำนาจอธิปไตยต้องเป็นของประชาชน ไม่ว่าคุณจะอยู่กลุ่มไหน คุณจะทำแบบไหน แต่ถ้าเป้าหมายอันเดียวกันนี่ ก็เป็นสิ่งที่เราเดินไปด้วยกันได้ เป็นคณะใหญ่ นะฮะ แล้วก็ในสุดท้าย ก็คือ ลุงนวมทอง ตัวตาย แต่ชีพยัง แต่คนบางคน นะ แต่คนบางคน ที่น่าชัง ประชาชนชัง ถูกฝัง เอาไว้ทั้งทั้งที่ยังมีลมหายใจ และจะฝังตลอดไปตลอดกาลปาวสานค่ะ ขอบคุณค่ะ